Random นะคะ ตอนนี้มีคนอยากเห็นหน้าคุณ อยากได้ยินเสียงคุณมากที่สุดเลย คือใคร ลองดูนะคะ สามดาบ รู้สึกคิดถึง รู้สึกคะนึงหา อยากได้ยิน อยากได้เห็นหน้า แต่ก็ไม่ทำอะไร ใครเอ่ย แล้วด้วยตัวของคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งว่า เนี่ย มันเหมือนกับมันมีพลังงานอะไรบางอย่างนะ เข้ามาทำให้คุณได้นึกอยู่เสมอเลยอะว่าคุยอยู่ในหัวฉัน คุยกับฉันตลอด แต่ถ้าเวลาเจอกันหรืออะไรเนี่ย กลับกลายเป็นเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้รับเซนส์นั้นมา แต่สัญชาตญาณของคุณอะด้วย High Priestess เนี่ยบ่งบอกว่ามันใช่นะ มันเชื่อถือได้นะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะว่าด้วยไพ่6เหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าการเชื่อมโยงทางด้านความรู้สึก การเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน 2เหรียญ การ balance ฝั่งเขาฝั่งคุณ สิ่งที่ไม่รู้มันทำให้ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะสลัดความรู้สึกเนี่ยออก เพราะอะไร ไม่งั้นมันจะทำให้คุณปวดหัวแล้วก็ไม่เข้าใจ แล้วก็จะต้องหาคำตอบหลายๆอย่างเกี่ยวกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่าจริงๆแล้วเราเชื่อมโยงกันได้จริงหรือว่าแค่คุณคิดไปเอง คุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม และก็เป็นได้ทุกธาตุ ตัวของเขาเป็นคนที่เพิ่งเดินออกจาก safe zone มา เพิ่งเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่มา แล้วก็กล้าออกมาสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ความคิดแบบแยบยลมากว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ปลอดภัย อย่าได้เข้าไปแตะต้องเลยเชียว โดยเฉพาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะเขาไม่คิดแล้วว่าเขาจะได้เจอสิ่งที่ใช่ในเวลานี้ เพราะสิ่งที่เขากลัวเนี่ยมันซ่อนอยู่ในใจหลายอย่าง ในวันที่ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของเขา ทำให้เขากลายเป็นคนที่จมปลักอยู่กับอดีต แล้วก็คิดว่าเขาไม่ดีพอ เขาไม่ที่สามารถที่จะมีใครได้ เขาน่าเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือราศีกุม ราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ราศีตุล จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อยากได้รับความรักดีๆ หรือความใส่ใจนะ แต่เขาไม่เคยได้รับเลย สิ่งที่ได้นั่นก็คือความผิดหวัง ความเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วตอนนี้คือเขาตั้งใจกับตัวเองไว้แล้วว่า เขาจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ โดยไม่ต้องอาศัยความรู้สึกความรักกับใครทั้งนั้นน่ะ แค่รักตัวเองเนี่ยให้ได้ในรูปแบบของการไปต่อในชีวิต โดยไม่ต้องคิดพะวงหน้าพะวงหลังว่า จะมีใครมาชอบไหม และเขาจะต้องทำอย่างไรในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะไม่มีเวลาที่จะคิดได้ถึงกับขนาดนั้นแหละ เพราะเขาเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่อ่ะมานาน เขาเป็นคนที่ น่าจะอยู่ในโลกสื่อโซเชียลกับคุณนะ พูดคุยกันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ชัดเจน เพราะมันขึ้นไพ่เดอะมูนแล้วก็5ถ้วย มันเกิดในเรื่องของความรู้สึกฝ่ายหนึ่งอะต้องการความชัดเจนหรือต้องการคำพูดที่ให้ได้รู้บ้างว่าจริงๆแล้ว เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง แต่ด้วยตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เข้าใจได้ว่าถ้ารู้สึกยังไงคุณจะแสดงออกและจะไม่ปิดบังความรู้สึกของตัวเอง เพียงแต่ว่าก็จะไม่ได้เฉลย ซะขนาดนั้นว่ารู้สึกยังไง เพราะคุณเป็นคนที่ รักตัวเองเป็น แล้วก็ ไม่อยากที่จะต้องลงทุนอะไรในความสัมพันธ์มากๆ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้แสดงออกเยอะ ทั้งๆที่ใจก็อยากจะรู้นั่นแหละ เขาเฝ้ารอในเรื่องราวของโอกาสและก็จังหวะนะ ในชีวิตของเขาอ่ะ เขาอาจจะ เข้ามาในช่วงจังหวะที่ตัวของคุณอ่ะ อยู่ในช่วงที่ หนีบางอย่าง หรืออยู่ในช่วงที่เพิ่งออกจากงาน หรือเกิดในเรื่องราวของความพลิกผัน ในหน้าที่ของตัวเอง หรือชีวิต ก็มาเจอกัน หรือมาพูดคุยกันในวันที่ทั้งคู่ ไม่ได้มีช่วงชีวิตที่ดีเลย แต่โชคชะตาก็นำพาให้คุณและเขาอ่ะได้มาเจอมาพูดมาคุยกัน ทำให้รู้สึกสนิทสนมด้วยไพ่6ถ้วย เหมือนกับผูกพันกันแบบแปลกๆ เอ๊ะ เขาเคยรู้จักคุณที่ไหน เขาก็ไม่รู้ แต่รู้สึกได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วแหละ และ ครั้งแรกที่เขาได้คุยกับคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ เพราะคุณน่ะจะมีในเรื่องราวของการฟิกเวลา การวางตัวอะไรที่เป็นมาตรฐานน่ะ ไม่ใช่ว่าคุยสเปะสปะไปเรื่อยๆ มีทิศทาง มีสโคป มีในเรื่องราวของ passion ในการทำงานหรือการพูดคุยของคุณเนี่ย ทำให้เขาได้รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ มีของอ่ะ ด้วยไพ่7ดาบ เขามองว่าคุณน่ะมีหลายอย่างที่เขายังไม่ได้รู้จัก แล้วเขาก็ คิดว่าคุณไม่ธรรมดา เขาต้องการอะไร จากคุณหรอ ช่วงเวลาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ในตอนที่เขามาเจอกับคุณ พูดคุยกับคุณ เขามองว่าคุณมี อะไรหลายอย่างที่น่าสนใจนะ ด้วยไพ่เดอะวู ทำให้เขาคนนี้ อยากที่จะค่อยๆเรียนรู้คุณอยู่ในชีวิตคุณ แล้วก็มันมีพลังงานบางอย่างที่เขาพยายามปฏิเสธตัวเขาเองว่า เขาจะมารู้สึกดีถูกชะตากับคุณแบบนี้ ได้ยังไงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าข้างตัวเองจนเกินไปไหม แล้วก็พยายามที่จะสลัดออกจากความรู้สึกว่าไม่หรอกมันก็เป็นแค่เพียงคำพูดคำคุย หรือ อะไรบางอย่างที่มันแมทกันเฉยๆ ไม่ได้โยงไปถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรอก แต่ตอนนั้นน่ะตัวของคุณน่ะคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่าเขาอะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ การพูดคุยคุณก็คุยไปตามปกติ เพราะตอนนั้นชีวิตของคุณเนี่ย คุณกำลังเบื่อ คุณกำลังจะหาหนทางหรือเส้นทางในการทำมาหากินของคุณ หรือทำอะไรก็ได้ที่ให้ชีวิตน่ะ มันได้มีอะไรดีๆเข้ามา มันไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่จะมานั่งคิดในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวเขาเองก็เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่ด้วยบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่เขาได้พูดคุยกับคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกอารมณ์ดี มีจิตใจกระชุ่มกระชวย อยากพูดอยากคุย อยากได้เห็นคุณ อยากได้ยินเสียง อยากเห็นหน้าบ่อยๆ อย่างเงี้ย เขาน่าจะเป็นคนที่ friendly แล้วก็น่ารักนะ แต่ถ้าเวลาเขาอยู่ตามลำพังของเขาเนี่ย จะเป็นคนที่มีเรื่องในใจอ่ะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ได้แสดงออกให้ใครได้รับรู้ว่าเขามีความทุกข์ หรือเขาเคยเจอเรื่องราวความผิดหวังความเสียใจอะไรมา ถ้าใครมาเจาะถามเขาเยอะๆ เขาก็จะเมินหน้าหนี แล้วก็ประมาณแบบว่า มึงมีอะไรก็ไปทำเถอะ อย่ายุ่ง <laughs> แต่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆ ใช่ เพราะเขาจะอยู่ใน เส้นทางของการที่ไม่อยากที่จะให้ใครเข้ามายุ่งในเรื่องราวของอดีตเขา เพราะอยากให้เห็นตัวตนของเขาในภาพที่ น่ารักสนุกสนาน มีความสุข ไม่ใช่จะต้องมานั่งคอยขุดคุ้ยหาอะไร ที่ผ่านมาเขาเคยแย่ขนาดไหน ไม่ใช่เรื่อง นั่นเขาเป็นแบบนั้น แต่ตัวของคุณเนี่ย บางครั้งคุณก็รู้สึกนะ เฮ้ยแบบฉันก็นั่งของฉันอยู่ดีๆ สบายๆ แต่ทำไมมันเหมือนกับ มีสัญญาณอะไรบางอย่างนะ ใครนะที่เหมือนกับอยากคุยกับฉันเยอะๆ แต่ก็ไม่ได้คุย แล้วก็อยากเห็นหน้าฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเอง มันไม่ใช่การคิดไปเอง นี่ไง มันเป็นไพ่พระ นั่นก็คือพลังงานของเขาอะส่งมอบความรู้สึกอะมาที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นเช้าก็ได้ กลางวันหรือเย็นก็ได้ ในช่วงเวลาที่เขาว่างๆอะ เขานั่งแล้วเขาก็นึก เขานึกภาพตอนที่เห็นคุณอะ เวลาคุยอะ คุณยิ้มยังไง การพูดของคุณเป็นยังไง สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาที่ออกแนวใส่ใจหรือการคุยในเรื่องราวทั่วไป เขาเก็บทุกรายละเอียดไว้หมดอะ ด้วยไพ่7เหรียญเนี่ย คิด ประดิษฐ์ในเรื่องราวที่คุณพูดว่า สิ่งนี้คุณกำลังสื่อสารถึงอะไร การประดิษฐ์นั้นหมายถึงว่าเขาเอามาเจียระไน เจาะลึกว่า เฮ้ย เอ๊ะ คุณพูดแบบเนี้ย คุณเริ่มที่จะชอบเขาบ้างหรือเปล่า เหมือนกับที่เขาอะ รู้สึกชอบคุณ นี่อ่ะไพ่ Knight of Cups เขาชอบคุณ และเขาก็เฝ้าที่อยากจะเห็นคุณ แต่ด้วยคุณเนี่ยเป็น The Empress เนี่ย คุณมีความแตกต่างอะไรจากเขาหลายอย่าง แล้วก็ Queen of Cups เนี่ย บางครั้งเขามองว่าคุณน่ะมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆแม่ของเขา หรือเขามองว่า คุณเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนกับเขา เขาก็เลยยิ่งชอบเข้าไปกันใหญ่ เหมือนก็มีอะไรที่ตรงกัน แต่ พอเวลาเจอกันพลังงานของคุณน่ะ มันไม่ได้สืบทอดออกมาว่าคุณจะอ่อนโยนได้ถึงกับขนาดนั้น บางครั้งคำพูดของคุณเนี่ย มันก็เชื่อเฉือนหรือเป็นคนที่พูดตรงๆ พูดแล้วแล้วกัน ไม่ได้ที่จะต้องทำให้ใครเสียใจหรือว่าจะต้องคิดว่าสิ่งที่ฉันพูดไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ใครถูกใจ ใครเกลียดฉันหรืออะไร คุณไม่ได้สน คุณสนแต่ว่าที่ฉันจะพูดมันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกแล้วมันจะ คงจะต้องถูกต้องในสิ่งที่ฉันคิด ต่อให้ใครหลายคนจะไม่ชอบคุณ คุณก็ไม่ได้แคร์ เพราะคุณมองว่าความถูกต้องมันคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณ แล้วคนคนนี้ก็มีอะไรคล้ายกันกับคุณ เพราะเขาก็มองว่าตัวเขาก็เป็นแบบนี้คล้ายๆกัน เนี่ยเขามองเห็นคุณ ในมุมไกลๆ จนเขามีความรู้สึกถึงทุกวันนี้ว่า เขาจะเริ่มยังไงกับคุณดีนะ ที่จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ในลักษณะที่ถ้าตอนนี้พูดคุยกันในเรื่องงานหรือในเรื่องราวของความเป็นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาจะเปิดฉากว่าเขาอะอยากสานสัมพันธ์กับคุณ ความรู้สึกตรงนี้มันจะเสียไปไหม มันจะเสียไปเลยไหม ถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ก็คืออารมณ์ของเขา The Lover เขาต้องการอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาต้องการเห็นหน้า เขาต้องการได้ยินเสียงของคุณ แต่โดยปกติคนคนนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ด้วยไพ่ The Hermit แล้วก็ The Magician ไม่ใช่ว่าจะรักใครได้ง่ายๆ จะชอบใครได้ง่ายๆ เขาจะต้องคัดกรองผ่านอะไรหลายอย่าง ซึ่งตรงเนี้ย ส่วนหนึ่งอ่ะ เข้าใจว่าเขามีการ manifest ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ อารมณ์เป็นแบบนั่งสมาธิหรือการ manifest ใช่ไหมด้วยไพ่3ใบ The Hermit Judgment แล้วก็ The Magician ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ใช่ในวันที่ใช่ แล้วก็อย่าได้ผิดหวัง อย่าได้เสียใจ แต่เขาจะไม่ได้รีบร้อน เขาจะค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปด้วยไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย จะเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกละเอียดอ่อน เก็บทุกรายละเอียดมีความมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเอง แต่จะไม่ได้แสดงออก ไม่ใช่ว่าไม่กล้า แต่ยังไม่ถึงเวลา แล้วก็คิดว่าบางครั้งการแสดงออกมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถ้าเกิด strength เนี่ย คุณรู้สึกดีมันก็ดีไป แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่ดีเนี่ย เขาจะกลายเป็นนี่เลย หมูตัวเล็กๆ ที่เป็นแบบดูด้อยไปเลยอ่ะ เขาจะรับตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะต้องดูความเป็นไปได้ ว่ามันจะต้องไม่น่าแหกนะ มันจะต้องเป็นไปได้จริงๆนะ อีกสักระยะหนึ่งอะด้วยไพ่ The Fool กับ1ถ้วย ไม่ต้องกลัว อาจจะเป็นเดือน9ก็ได้ หรือว่าเดือนหน้าก็ได้ แล้วแต่คุณมาดูช่วงไหนอะ เขาจะเริ่มในเรื่องราวของการ take action แล้ว เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าการที่อาจจะดูคุณผ่านสื่อโซเชียล หรือ Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่บลาบลา มันไม่ได้เห็นตัวจริง หรือมันไม่ได้สัมผัส <laughs> มันรู้สึกว่ามันไม่พอ มันต้องการมากกว่านั้น แต่จะทำยังไงล่ะ ที่จะไม่เสี่ยงจนเกินไปว่า ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะกลายเป็นไม่เหมือนเดิมที่ตอนนี้มันอาจจะดีอยู่แล้วในระดับหนึ่ง เขาก็วางแผน ว่า คุณชอบคนแบบไหน หรือการพูดการคุยของคุณเนี่ย ออกมาเป็นในลักษณะแบบไหน ก็คือถ้าอะไรไม่ใช่เนี่ย เขาจะตัดทิ้ง เขาจะไม่ทำ แต่มันจะไม่สูญเสียความเป็นตัวตนของเขาหรอกด้วยไพ่ The Emperor เนี่ย เขาก็จะมีความเป็นตัวตนของเขา ก็คือไม่ใช่ว่าจะต้องทำให้คุณถูกใจโดยละทิ้งความเป็นตัวตนไม่เหลือความเป็นตัวตนของเขาเนี่ย ไม่ใช่ แต่ ด้วยไพ่ Devil เขามีแรงปรารถนาคุณเยอะนะ เหมือนกับคุณอะตอบโจทย์เขาทุกอย่างด้วยไพ่ไอ้นี่ไง Victory เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์เป็นแบบอย่าไปไหนเลยนะ กลับมาเถอะ ถ้าสมมติว่าเขาทำให้คุณเสียใจ หรืออะไรที่เขาเคยพูดไม่ดีอะ หรือเขากำลังจะบอกว่าฉันต้องการเธอ ฉันต้องการเธอจริงๆ มันเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่สามารถที่จะตอบตัวเองได้เลยว่า ทำไมเขาจะต้องรู้สึกกับคุณได้เยอะถึงกับขนาดนี้ ในขณะที่ The Emperor ก็คือมีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาไม่เคยที่จะต้องร้องขอใคร แล้วก็เคยชินกันในสิ่งแบบนั้น แล้วก็ตีกัน ตีกันเยอะว่า ทำไมอ่ะ เขาจะต้องร้องขอความรักจากคุณ มันใช่แล้วเหรอ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเหรอ หรือว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่ มันจำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้น คือคล้ายๆกับอารมณ์ของเขาอะ ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่จะเจอคุณอะ เขาอะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แล้วเขาก็คิดไว้กับตัวเองว่า ไม่อยากมีความรักแล้ว ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วก็ใช้ชีวิตไปเป็นแบบ ทำงานอยู่กับตัวเอง มีความสุขแค่นี้พอละ <laughs> แต่พอมาเจอคุณ มันขึ้นมาเป็นเดอะซันอะ คุณมาทำให้เขาอะ ไม่อยากที่จะจบกับชีวิตตัวเองในรูปแบบของการที่ จะต้องอยู่คนเดียว แล้วก็มองขันน้ำมนต์อย่างเงี้ย แต่เขาจำเป็นที่จะต้องมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วเขาก็ขาดไม่ได้ด้วย เพราะคุณเป็น9เหรียญ 9เหรียญเนี่ยคือคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองดี แล้วก็เห็นที่ไรเนี่ยมันคือความสุข เขาชอบดูคุณ และน้ำเสียงของคุณเนี่ย หรือคำพูดของคุณเนี่ยส่งผลต่อจิตใจของเขาหลายอย่าง คนคนนี้ไม่เคยได้รับคำพูดดีๆจากใครเลย มีแต่การ ติฉินนินทากันว่าการไม่ได้ให้คุณค่าแต่คุณให้คุณค่าของเขา เพราะคุณมองว่าคนทุกคนมีคุณค่า เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะพูดคุยเท่านั้นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้นไม่ปลอดภัยหรือมองว่าเขาเฟกหรืออะไรคุณก็จะไม่พูด แล้วก็จะหันหลังให้ คุณก็เลือก ซึ่งเขาก็รู้ว่าเฮ้ยตัวเขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ของความเป็นไปได้นะที่คุณก็น่าที่จะมีใจให้กับเขา แต่เขาก็ ไม่กล้าคิด เพราะด้วยไพ่10ไม้เนี่ยคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังในการทำงานในแต่ละวัน คำพูดของคุณการคุยของคุณเนี่ยมันเน้นไปในเรื่องราวของการทำมาหากิน การมองไปถึงอนาคต แล้วคุณก็ รักในเป้าหมายของคุณในชีวิตของคุณค่อนข้างมาก ซึ่งตรงนี้เขารับรู้นะ ว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย มันก็คือการที่คุณมีความสุข แล้วก็เห็นคุณค่าตัวเอง การทำให้ตัวเองเนี่ย มีจุดหมายปลายทาง แล้วก็มีเป้าหมาย โดยไม่ได้คาดหวังว่า จำเป็นจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ลึกๆแล้วเขาก็มองว่า มีแหละ คุณน่าจะมีคนในใจ หรือว่าคุณน่ะเก็บใจของคุณน่ะไว้ให้กับคนที่ใช่มากกว่า และคุณก็คิดแบบนั้นจริงๆ เพราะคุณน่ะก็มีการที่เคยผิดหวัง เคยเสียใจ แล้วก็รู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเลือกอยู่2ทางก็คือ ถ้าความสัมพันธ์มันจะดีทุกอย่างมันจะต้องถูกเปิดเผยหรือว่าพูดออกมาให้ชัดเจน แต่ถ้าไม่ดีปุ๊บ คุณไม่สนใจเลย คุณมีตัวตน คุณสามารถหาเงินได้ คุณสามารถทำงาน คุณสามารถมีความสุขได้ นี่ก็คือรูปแบบใหม่ของตัวคุณ ซึ่งตรงเนี้ยยิ่งทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขาต้องการมากที่สุดในเวลานี้ การได้เห็นหน้าคุณ การได้ยินเสียงของคุณมันคือความสุขของเขา และมันก็คือความปรารถนา ที่ค่อนข้างมากของทั้งสองฝ่าย จริงๆคุณก็ต้องการ เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่ตอนนี้ ฉันไม่อยากที่จะเหนื่อย ฉันไม่อยากที่จะคิดอะไรมาก อะไรถ้าเป็นของฉันมันจะต้องเป็น แต่ถ้ามันไม่ใช่ ก็แค่ไม่ใช่ ก็จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกหรืออะไรใดๆ ให้มันเป็นไปแบบเนี้ย ในสิ่งที่มันควรจะต้องเป็น แต่ถ้ามันจะดีเนี่ย ขอให้มันดีเลย ไม่ต้องมาทดลอง ไม่ต้องมาทดสอบ เอาตัวปลอมมา เอาตัวจริงมาเลย ตัวจริงอ่ะ ที่จักรวาลจัดสรรมาเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาเลย พร้อมน้อมรับ แต่ถ้าไม่ใช่ ขออย่าได้สัมผัส เพราะการสัมผัสในแต่ละครั้งมันทำให้คุณเสียคุณค่าในตัวเองไป กินเวลาก้าวดาบ การคิดมาก การจะต้องเสีย สิ่งที่เป็นตัวตนไป และคุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบอีกเยอะ ในเรื่องของครอบครัวหรือคนที่คุณดูแลอยู่ คุณไม่อยากเป็นแบบนั้น เลยทำให้ตัวของคุณตอนนี้มีความหนักแน่น แล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวัน โดยที่ว่า จะรอคนที่ใช่อะแหละ แต่จะไม่ใช่นั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา เมื่อไหร่เราจะได้เจอ เราจะได้เจอเมื่อไหร่ ลักษณะเขาจะเป็นยังไง ไม่ต้องถึงกับขนาดนั้น ถ้าใช่ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวด้วยตัวของมันเอง แต่ฉันจะต้องไม่ต้องเสีย อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองเลย แม้กระทั่งในเรื่องราวของความคิด การนอนหลับ อย่าให้ฉันจะต้องมานอนคิดมาก ให้ฉันหลับแบบสบายไปเลย ไม่ต้องมานั่งคิด ตอนนี้เขาอยู่ไหน เขาทำอะไร เขาคุยกับใคร เขามีคนคุยกี่คน ไม่เอา ถ้ามันเป็นความรู้สึกแบบนี้ คุณจะมองว่าอันนี้ไม่ใช่แหละ แต่ถ้าความรู้สึกที่จะใช่ก็คือ คุณจะนอนหลับสบาย แล้วคุณจะไม่กังวล เพราะอะไรบางอย่างหลายอย่างในหัวของคุณเนี่ยด้วยเซนส์เนี่ยมันจะบอกว่า มันปลอดภัยนะที่จะรัก มันคือคู่ของคุณนะ เพราะเขาจะมีพลังงานอะไรหลายอย่างที่จะคล้ายๆกับคุณก็คือ เป็นคนที่รักบ้าน รักความมั่นคง จะไม่ชอบคบใครซ้อน และจะไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลอย่างแน่นอน นี่น่าจะเป็นพลังงานที่ส่งมอบให้คุณได้รับทราบว่าคู่ของคุณจะเป็นแบบนั้น และคนคนนี้ก็น่าที่จะมีส่วนที่คล้ายๆกันแบบนั้นที่นี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูว่า ทำไมคุณและเขาถึงได้ มารู้จักกัน หรือว่าทำไมเขาถึงได้รู้สึกว่าอยากเห็นหน้าคุณ อยากพูดคุยกับคุณเยอะๆในช่วงเวลานี้หรือก่อนหน้านั้นก็ได้ นะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า มันจะมีการได้เจอกันเปิดใจคุยกัน engagement มีโอกาสที่จะได้คบกันด้วย เพราะคุณเป็นคนดี you deserve love มันก็เลยไม่แปลกไง ที่คุณจะได้คนที่ดีมา แล้วก็มาส่งเสริมในเรื่องราวของการเงินการงาน ทัช อาศัยความเชื่อความศรัทธา คุณเชื่อในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล คุณเชื่อในรักแท้ เขาก็จะจัดสรรมาให้คนที่ผ่านการรักตัวเองการฮิลตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่ทำให้คุณจะต้องรู้สึกเสียใจ แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการเรียนรู้กันมากขึ้น จะมีความแตกต่างกัน ไม่คุณอายุมากกว่า เขาก็อายุน้อยกว่า หรือสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็นไวเบอร์ซ่า มันก็เลยคุ้มค่าแก่การรอคอย การรอคอยที่จะไม่เสียคุณค่าอะไรใดๆ การมาเป็นแบบปุบปับฉับพลัน Express Your Love ไม่ได้ตั้งตัว มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณและคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ เพราะว่า this could be the one คุณก็มีเพียงแค่เขาและเขาก็มีเพียงแค่คุณ จักรวาลเขาก็เลยจัดสรรให้มาเป็นแบบนี้ และเร็วๆนี้คุณและเขาจะได้มีการฮันนีมูนหรือมีการได้เจอตัวจริงกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของการได้มาพบมาเจอกัน เราลองมาดูช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญนะคะ จะเปิดให้3ใบ เลข1นะ เลข7เลข3เลข1เลข7เลข3ที่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่นับจากนี้จะได้เจอกันหรือเป็นเดือนเกิดของแต่ละคนหรือเป็นเดือนที่ทั้งคู่จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น หรือเป็นวันเกิดของใครก็ได้เนี่ยพลังงานพวกนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดไพ่เวลานี่ค่อนข้างตรงนะถ้ายังไม่ได้เจอกันเลข1มีโอกาสที่นับจากนี้ไปอีก1เดือนหรือเดือนหน้าจะได้เจอกันเลข3ก็คือหมายถึงว่ามันจะมีการได้ลงตัวกันในอีก3เดือนก็ได้หรือบางคนคบกันมาพูดคุยกันมา3เดือนแล้วบางคนเกิดในเดือนกรกฎาหรือเกิดในเดือนมกราหรือเดือนมีนาที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสำคัญระหว่างคุณกับเขาหรือจะเป็นวันที่13วันที่17วันที่31ก็ได้นะคะมันกลับไปกลับมาได้หมดเลยทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาว่ามีตัวอะไรบ้าง P นะคะ O R D L Y S S สิงคโปร์ Q K W W M U V Z นะคะ ไปดู keyword นะคะว่า keyword เขาจะบ่งบอกอะไรบ้างเพื่อเป็น guideline ให้กับคุณนะคะ keyword ที่สำคัญก็คือพิการก่อนหน้านั้นน่ะทั้งคู่เจ็บมาเหินฟ้าต่อไปมันจะเกินจริงมันจะคือความสุขมันจะคืออะไรที่ลอยตัว รักยืนยงมันเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เสี่ยง ถึงแม้เสี่ยงก็จะยอมเพราะว่ามันเลอค่ามันมีค่ามากสูงส่งความรักครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเขาส่งมา สละโลหิตก่อนหน้านั้นเสียอกเสียใจกันมาและก่อนหน้านั้นคุณอาจจะแค่สนใจแต่มาระยะหลังเนี่ยคุณมองว่า มันผลิบานนะในใจ คุณมองว่าชีวิตมันไม่ได้ครบขนาดนั้นถึงแม้คุณจะอยู่ได้แต่ก็ยังต้องการเขาเขาเองก็ต้องการคุณเช่นกัน เขาจะยอมคุณ เขายอมที่จะตามคุณแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณน่ะปรารถนาเพราะคนคนนี้ เขาอยากเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณขอให้เขาอะ ได้เกี่ยวข้องกับคุณไม่มากก็น้อย แต่ถ้าลึกๆแล้วอะ ก็ต้องการแหละในเรื่องราวของความสัมพันธ์เอาไพ่ข้อความมาดู เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน บางครั้งเขาพูดอะไรที่ซ้ำไปซ้ำมาแต่คุณน่ะได้เข้ามาใกล้กว่าใครๆเขาเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์แล้วเขาจำทุกรายละเอียดของคุณได้เขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น แต่ก่อนคุณและเขายังเด็กประสบการณ์ยังน้อยอยู่แต่ตอนนี้เขาจะมีข่าวดีบอกให้กับคุณได้ทราบเขาจะทำกับคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เขา กำลังที่จะทำให้กับคุณในเร็วๆนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาอยากได้ยินเสียงคุณเขาอยากเห็นหน้าคุณ ก็เพราะมันเกิดความปรารถนาขึ้นในใจแบบนั้นนั่นเองเอาไพ่พี่พันตามาดูนะคะเป็นOracle ว่ามันจะออกมาในทิศทางเดียวกันกับไพ่ทาโร่หรือเปล่านะคะ ไพ่ก็บอกว่าเขาต้องการดูแลคุณต้องการช่วยเหลือคุณเขากำลังเตรียมตัวคุณไม่ต้องหวาดกลัวคุณรับฟังได้สิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเขารู้สึกผิดนะถ้าเขาเคยหายไปเขาแก้ไขในเรื่องราวของอดีตได้แล้วในวันที่ตัวของคุณรักตัวของคุณเองคุณจะได้รับข่าวดีก็คือในเรื่องราวของความรักการเงินคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไปซับซ้อนพื้นที่ใครไม่ใช่คุณเป็นคนที่ดีคนที่ใช่ เขาจะไม่ได้นำเรื่องไม่ดีหรือการที่จะมาทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่ดีจนโดนคนอื่นว่า มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่อันนี้มาดูนะคะ ไพ่แสงสุขมาเช็คดูว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหมไม่ใช่แค่เป็นแค่ช่วงโปรหรือเปล่าว่าเขาอยากได้ยินเสียงคุณเขาต้องการเห็นหน้าคุณเพราะเขารู้สึกอยากมีคุณในชีวิตใช่หรือไม่ แต่ก่อนเขาเป็นเด็กดื้อเขาไม่ยอมรับ แต่คุณได้เปลี่ยนตัวเองมารักตัวเองคุณไม่ได้สนใจเลยทำให้นี่ไงป๋าพิคเนตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานสิ่งที่ดีให้กับคุณให้คุณได้อยู่กับตัวเองแล้วก็ส่งมอบพลังงานที่ดีให้นี่ไงคุณจะได้เป็นคนรักของเขาเป็น แม่ของลูกเขาและคุณกับเขาก็เป็นคู่กันถึงแม้จะมีความแตกต่างกันแต่ไปกันได้ เขาต้องการเข้ามาดูแลคุณด้วยความรักที่ถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมถ้าเขาขาดคุณก็เหมือนกับเทียนขาดแสงอย่างนั้นและเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาต้องการอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเขาไม่ได้ต้องการ control คุณขนาดนั้นแต่เขาต้องการให้คุณน่ะ ให้อิสระเขาบ้างในความหมายคือถ้ามารักกันหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ค่อยได้รับอิสระหรือโดนคนน่ะต่อว่าเขาหลายอย่างว่าเขาไม่ดีพอที่จะมีความรักหรืออะไรที่ผ่านมาเขาได้ใช้อิสระเรียบร้อยแล้วกับการที่อยู่กับตัวเองจนเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะมีคนในชีวิตไม่ต้องการที่จะอยู่คนเดียวแล้วแล้วคนคนนั้นก็คือคุณนั่นเองนะคะวันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะสมัครเป็นสมาชิกได้นะคะ ก็คือได้ถวายดอกบัวกับแพนนะ แล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนได้โดยการซื้อสินค้าในตะกร้านะคะช่วงนี้ก็จะมีคลิปเป็นแบบตำนานไพ่ก็ฝากดูกันด้วยนะคะเพราะตั้งใจทำให้ทั้ง78ใบแล้วก็จะทำต่อไปนะสมัครเป็นสมาชิกก็ดีไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็ดีสามารถกดดูกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ได้นะคะ โฆษณาก็ดูก็นำมาหัก แล้วก็คลิปสั้นๆคลิป3นาทีคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยเท่ากับติดค้างค่าครูกันนะมันจะทำให้ชีวิตติดขัดก็ได้ แล้วแต่ความเชื่อก็แค่บอกสู่กันฟังเพราะตั้งใจมาทำให้ดูเพื่อเป็นการกุศล มันจะต้องมีการต่างตอบแทนกันนะคะอย่าเพียงแค่ดูแล้วไม่ได้กด มันเหมือนกับเราไม่ได้ให้ค่าครูกันอย่างนั้นนะคะ ตั้งใจทำให้ดูแล้วก็สนับสนุนกันด้วย มันจะได้มีกำลังใจทำกันต่อไป คอมเมนต์ไม่ดีรายงาน YouTube นะคะ แล้วถ้ายังไม่เชื่อก็บล็อกเลย ไม่มีเหตุอะไรที่จำเป็นจะต้องดูกันต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือ I am the Magician ในทาง TT นะคะ ก็คือ TikTok ไปดูน้องด้วย ก็เป็นน้องเฟื่อง น้องของแพนเอง จะมีอยู่ในโพสต์นะคะ เป็นราคาโปรงบน้อย ทุกคนสามารถดูได้ เพราะแพนสอนมาเองกับมือ แล้วแพนก็เคยดูดวงกับน้องเพื่อเป็นการทดสอบ ซึ่งออกมาดีแล้วก็แม่น แล้วก็ประหยัดมากๆ เอาตามที่สะดวกเลย แต่อยากจะให้ทุกคนให้โอกาสน้องบ้าง เพราะน้องตั้งใจที่จะหาเงินเรียนเองนะคะ บางครั้งคนที่อ่านมาก่อน คนที่มีผู้ติดตามเยอะ ก็ไม่ได้ว่าหมายถึงมันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนั้น คนที่เขาเพิ่งเริ่ม เขาก็มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง และเขาก็พร้อมที่จะตอบปัญหานั้นๆให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน ให้โอกาสน้องด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย